เขาเข้าใจการแต้มสีที่สดลงบนภาพที่มันขาวดำแล้วแม่งลงตัวนึกออกไหมในความเลวร้ายที่เราเห็นน่ะระบบนิเวศมันคือสมจริง เชื่อถือได้ว่าแม่งเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อวานนะครับผมมีนัดกับน้อง Elle Fanning นะก็คือไปดู Predator Badlands มา จริงๆ เหมือนช่วงเนี้ยหลายคนรู้สึกไหมว่ากระแสภาพยนตร์อะไรแบบเนี้ยแม่งดูแบบเซาๆไงไม่รู้นะ ผมรู้สึกนะว่าแบบหนังหรือว่าอะไรก็ตามมันออกมาแบบ มันดูไม่ได้อ่าไม่ได้เป็นแบบ ที่พูดถึงมากนัก ถ้าไม่ใช่เกิดขึ้นบนสื่อสื่อหนังเพจหนังอะไรแบบเนี้ย คือแบบแทบไม่รู้เลยนะว่าเฮ้ยหนังเข้าแล้วเหรอวะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า Predator Badlands มันเข้าเมื่อวาน จนแบบบางทีเห็นคนช่องสื่อที่ผมตามไว้สำหรับภาพยนตร์อะไรเงี้ย เออมาเปิดแบบไปดูรอบสื่อมานะนู่นนี่นั่นเพิ่งรู้อ้าวมันจะเข้าแล้วเหรออะไรเงี้ย Predator เนี่ยมันเป็น แฟรนไชส์ที่จริงๆมันเป็นรุ่นรุ่นคลาสสิกนิดนึงนะ เป็นแบบแฟนๆ รุ่นพ่อผมอะ <laughs> คือผมดูภาคแรกเนี่ยก็ ภาคอาโน ซึ่งผมชอบมากนะ บอกเลยถ้าใครยังไม่ดูเนี่ย แปลว่าน่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งมารู้จัก Predator อาจจะจากเอ่อแอนิเมชันหรือจาก ภาคหลังๆแล้วแบบ Alien versus Predator อะไรเงี้ย จริงๆที่ผมรู้สึกชอบมากและยังชอบอยู่คือภาค Predator ซัดกับอาโนนะ ในป่าเนี่ยแม่งโคตรมันมันมีการแบบเอาตัวรอดเอาโคลนมาทาตัวอะไรแบบเนี้ยเล่นกับการล่องหนอะไรเงี้ยเออมันสนุกดีมันเป็นความแบบ slasher ผสมแบบ แอคชั่นบูบูแล้วมันมีความ survival ด้วยมันครบรสนะในตอนภาคนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณผ่านช่วงนั้นมาแล้วไม่ได้ดูเนี่ยก็ดูรู้อายุเลยว่าน่าจะแบบเป็นเด็ก อายุน่าจะแบบไม่เกิน ยี่สิบ นะ เพราะถ้าอายุประมาณผมเนี่ยน่าจะผ่านมาหมด ดังนั้นเนี่ย Predator มันมีเรื่องราวมายาวนาน มันเป็นตัวละครที่แม่ง iconic ที่โมเดลก็ทุกคนก็จะต้องเห็นมัน มันมีความออกแบบที่มันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนอ่ะ มันก็เลยเป็นแฟรนไชส์ที่ ขายได้ เหมือนไม่ต่างจาก Terminator Alien อะไรพวกนี้นะ Predator มันก็เป็นสไตล์หนึ่งเป็นตัวละครแบบหนึ่งที่ถูกออกแบบมาและประสบความสำเร็จ มีคนชอบเยอะมาก และเหมือนจะทุกภาคที่ออกมาเนี่ย แฟนๆ ก็ชอบหมดแหละเออ ก็นี่คือข้อดีนะ อย่างอย่างฝั่งเอเลียนอ่ะ อย่างที่มันมี Alien Romulus Alien อ่าที่เป็นซีรีส์อะไรแบบเนี้ย ผมไม่ยังเฉยๆ คือเอเลียนผมยังไม่ได้อินมาก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือกูกลัว ผมไม่ชอบดูหนังที่มันติดแบบแบบอย่างเงี้ย แบบต้องแบบมีjump scare อะไรเงี้ย เออ และเอเลียนมันก็ต้องต้องใช้วิธีนี้ผมก็เลยเฉยๆ แต่ว่าภาคสี่มั้งที่แม่งบู๊บู๊หน่อย เออผมก็ดูนะผมชอบนะ แต่ Predator เนี่ย คือผมดูทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็น The Prey เป็นซีรีส์เป็นอ่าแอนิเมชันอะไรเงี้ย เพราะว่าผมอ่ามันมีความบูบูมันไม่ได้น่ากลัวอะไรแล้ว มันมีความไซไฟตรงจริต ผมก็เลยติดตามมาตลอดดังนั้น Badlands เนี่ยเรารอดูเหมือนกัน ซึ่งบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่า ผมก็จะพยายามเล่าความรู้สึกหลังดูสิ่งที่ชอบต่างๆนะ โดยที่พยายามจะไม่ spoil เนื้อหาเท่าที่จะสามารถทำได้ แต่ต้องบอกตรงว่า Badlands เนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อหาที่จะ spoil อะไรเว้ย มันเป็นเรื่องราว set up ที่แบบง่ายๆ เอางี้ละกัน คือมันคือตัวละครหลักแม่งมีสองตัว ก็คือ น้องแอล ซึ่งน้องแอลเนี่ยเขาจะเล่นเป็นสอง character นะ คือเป็นสองตัวละคร เป็นหุ่นสังเคราะห์ ในดาวเนี้ยไอ้ดาวมฤตยูที่แม่งมาสู้กันแล้วมีสัตว์ประหลาดต่างๆในป่าเนี่ย มันก็ถูก ทางเวแลนเนี่ยเขาส่ง พวกหุ่นหุ่นสังเคราะห์เนี่ยมาเพื่อมาทำภารกิจเก็บตัวอย่างนู่นนี่นั่นอะไรของแม่งไปเนี่ย ตัวละครหลักๆมันก็คือน้องแอลที่ชื่อว่าเทียกับอีกตัวหนึ่งเหมือนจะชื่อเทสซ่ามั้งหน้าเหมือนกันเดะเลยแต่ว่าในหนังเขาทำให้เราดูออกนะว่าใครเป็นใครเหมือนถูกออกแบบมาแล้วแบบเหมือนโคลนนิ่งมาหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยคือคือเป็นหุ่นยนต์อะแล้วก็ทางฝั่งเทียเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าก็มาอยู่ที่หลังของ Predator ซึ่ง Predator ท่านนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นพระเอกของเราในภาคนี้ชื่อว่าเด็ก คือผมยังไม่เคยเจอ Predator ที่ <laughs> เป็นเป็นตัวแสดงนำนะหรือมันเคยมีคือผมจำไม่ได้ละแต่อันนี้เป็น Predator ภาคแรกที่เราเห็นชัดเลยว่าเฮ้ย Predator เป็นพระเอกเว้ย และชื่อว่าเด็ก สรุปคือตัวละครหลักแม่งมีเด็กแล้วก็เชียร์ที่อยู่ด้วยกัน เดินทางผจญภัยต่อสู้ร่วมกันและอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของเวแลนเวแลนนี่ก็จะนำทีมโดยหุ่นยนต์สังเคราะห์ที่ชื่อเทซ่าหน้าเหมือนกันกับเทีย แค่นี้ <laughs> เรื่องราวแค่นี้อ่ะซึ่งสองทีมสองฝั่งนี้ก็จะมีอะไรที่ขัดแย้งเห็นไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้แล้วกันแล้วก็จะต้องมาต่อสู้กันนิดหน่อยบวกกับสภาพแวดล้อมที่คุณเห็นในตัวอย่างแบบนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้าต้นไม้เถาวัลย์สัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตในนี้คือแม่งโหดมากมันอารมณ์เหมือนเป็นแบบยุคแบบดึกดำบรรพ์อ่ะแบบไพรมอลอ่ะที่แม่งแบบทุกอย่างอันตรายหมด ต้นไม้ก็พร้อมจะระเบิดพิษใส่มึงอ่าใบไม้ก็พร้อมจะมีแบบใบที่มันแบบคมเป็นมีดตัดเฉือนเนื้อมึงได้อะไรแบบนี้เออคือทุกอย่างอันตรายหมดแล้วก็เด็กเนี่ยก็จะต้องถูกมาอยู่ในดาวนี้เพื่อที่จะเอาตัวรอดหรือว่าแบบที่เผ่าพันธุ์ Predator เขาเป็นกันคือการพิสูจน์ตัวเองซึ่งมันมีชื่อเผ่าด้วยนะมันชื่ออะไรว่าเจ้าเจ้าฮาเจ้าเฮียอะไรไม่รู้อะเออช่างแม่งอะผมก็เรียกเผ่า Predator เนี่ยแหละก็คือมันต้องมาพิสูจน์ตัวเองมันก็เลยมาที่ดาวนี้เพื่อที่จะมาล่าแบบว่าตัวมอนโหดสุดของดาวเพื่อที่จะกลับไปบ้านตัวเองเพื่อบอกว่านี่ฉันคือนักล่าตัวจริงอะไรแบบนี้มันก็จะดูแบบเฉยๆรู้สึกไหมมันจะเฉยๆนิดนึงแต่ว่าเนี่ยแหละมันคือความคลาสสิกของ Predator เว้ยมันจะมีไม่มีเหี้ยอะไรมากไอ้เผ่าเหี้ยเนี่ยก็คือจะต้องมาพิสูจน์ตัวเองอย่างที่ผ่านๆมาเราเห็นในการลงมาที่ดาวโลกเนี่ยก็มาพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันประมาณว่าดาวโลกมึงเจ๋งเหรออะไรเงี้ยกูก็มาพิสูจน์แล้วก็แตกไปโดนมนุษย์โลกฆ่าตายโดนอาโนจัดการอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นพล็อตที่ดู cliché แต่ว่าแม่งผมก็ใช้คำว่าคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยคือความ cliché ที่คนชอบคนรักคนคิดถึงดังนั้นถ้าคนคุณจะถามหาเนื้อเรื่องซับซ้อนอะไรจาก Predator Badlands บอกเลยว่าไม่มี <laughs> เหี้ยมันเป็นเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้เว้ยซึ่งผมอ่ะเป็นคนชอบเรื่องแบบ one location และตัวละครน้อยอยู่แล้ว ก็เลยถูกจริตถูกใจ มันก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในเกาะเฮียนี่เป็นหลักไอ้ไม่ใช่เกาะเกิดขึ้นที่ดาวเฮียนี่เป็นหลักแล้ว ตัวละครหลักๆ อย่างที่ผมบอกสามตัว จริงๆมันมีหุ่นสังเคราะห์ตัวอื่นแต่แบบมันก็เป็นหน้าเหมือนๆกันอะผมว่ามันก็คือเหมือนเป็นตัวละครกิกกี้อะที่มาอยู่ด้วยเราก็จะเห็นเทคโนโลยีฝั่งเวแลนอ่ะมาทำอะไรในดาวนี้มาทำอะไรได้บ้าง ความแข็งแกร่งของหุ่นสังเคราะห์อะไรแบบนี้อ่ะแล้วคุณก็จะเห็นฝั่งของ Predator ความสามารถของมัน ซึ่ง Predator ตัวนี้มันจะไม่ได้มีอุปกรณ์เทคโนโลยีแบบที่เราเคยเห็นกันนะ อุปกรณ์พรางตัวเลเซอร์ตรงบ่าเฮียตัวแบบใส่หน้ากากแบบสแกนความร้อนอะไรแบบนี้ไม่มีเลยเว้ย ไม่มีเพราะว่ามันเหมือนแบบมันลงมาแล้วมันก็แบบไม่ได้เต็มใจมานึกออกไหมมันทำให้อุปกรณ์หรืออะไรมันไม่สมบูรณ์แล้วบวกกับมันต้องเอาตัวรอดเหมือนลงมาเหยียบดาวเฮียนี่ปั้งก็คือไม่มีเวลาให้คิดที่อะไรก็ต้องเอาตัวรอดเป็นการ Survivor เราได้เห็นการ Survivor ของฝั่งพี่เด็ก กับน้องเทียอยู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นผมขอเริ่มต้นง่ายๆจากสิ่งที่ชอบหลังจากไปดูมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยนะครับก็คือแน่นอนว่าน้อง Elle Fanning นั่นเองคือหลายคนน่าจะ ถูกตกด้วยน้องแอลที่แบบเฮ้ยแม่งเจ๋งมากคุณคิดดูนะสภาพแวดล้อมของไอ้ดาวห่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันสุดโต่งของแบบจักรวาลอ่ะเออถ้ามีดาวมึงนึกภาพถึงเกาะที่แม่งมีแต่อสรพิษในโลกที่แม่งมีงูสัตว์มีพิษทุกประเภทอ่ะคือมันไม่ต่างกันเลยแล้วแม่งโหดอยู่ด้วยเพราะแม่งไม่ใช่งูเว้ยมันเป็นแบบต้นไม้กินคนเป็นเหี้ยอะไรบ้าบออ่ะเออคือถ้าเป็นมนุษย์ ตกลงไปก็มึงเอามีดปัดคอตัวเองตายได้เลยอะไรแบบนี้นะคือแม่งโหดเบอร์นั้นนะทีนี้ ตัวละครก็คือ Predator ที่แบบนึกนึกนึกออกป่ะไอเดียแรกคือ Predator เป็นพระเอก เหี้ยบ้าจัดเสร็จแล้วทำไงโยนน้องแอลที่เป็นหุ่นสังเคราะห์เข้ามาแบบใส่สีสันมันเหมือนมึงแบบมึงกำลังทำเค้กช็อกโกแลตก้อนหนึ่งที่เข้มข้นโกโก้แบบขมๆที่แบบเพียวๆแล้วแบบดิบๆประมาณว่าชายหนุ่มชอบแน่ๆนึกออกไหมมีความดิบมีความดำมีความแบบว่าขมปี๋อะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ๆแม่งมีแบบสตรอเบอรี่เคลือบ น้ำตาลไอซิ่งแล้วแบบเงาเงาวาวๆสวยๆลูกใหญ่ๆแม่งมาปักโบ๊ะ คือแม่งเป็นแบบความน้อยแต่มากแล้วแม่ง perfect เลยคือน้องแอลแม่งเป็นความสดใสเป็นสีสันเดียวเป็นอาหารตาที่เราแบบไม่ว่าจะมีมึงจะเห็นหน้าไอ้เด็กมีเขี้ยว แล้วพูดแบบแบบแบบพูดแม่งแม่งไม่พูดภาษาคนเลยนะมันพูดภาษาเฮียดาวแม่งอะแล้วก็สภาพแวดล้อมที่มึงไม่สามารถจินตนาการได้เพราะว่าแม่งไม่มีอยู่จริงมันเป็นเป็นแบบอะไรที่แม่งประหลาดสุดเหวี่ยงสุดจินตนาการเป็นต้นไม้แปลกๆเป็นภูเขาแปลกๆเป็นสัตว์ประหลาดตัวแปลกๆที่แม่งแบบว่าจับต้องไม่ได้เลยอ่ะเป็นแบบจินตนาการแฟนตาซีล้วนๆอ่ะแต่ในนั้นก็จะมึงก็จะเห็นหน้าน้องแอลที่แบบคอยมาพูดกับมึงคอยพูดกับเด็กมีเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แม่งดังออกมาตลอดเวลาเพราะแม่งพูดมากพอสมควรมันเป็นอารมณ์แบบบางคนแซวเป็น Chat จี พี ที เออมึงนึกถึงอย่างนั้นก็ได้หรือแบบอารมณ์แบบปีเตอร์ปาร์เกอร์ มึงเห็นอะไรแม่งพูดหมด มันจะแซวมันจะมีการงอนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีเคมีระหว่างสองตัวคือไอ้เด็กเนี่ยแม่งก็จะสนใจแต่การทำภารกิจตามสไตล์ Predator แม่งไม่สนโลกอยู่แล้วส่วนน้องแอลหรือว่าไอหุ่นยนต์สังเคราะห์ที่ชื่อว่าเทียเนี่ยมันก็จะ พยายามที่จะเข้าถึงและเข้าใจไอ้ Predator ตัวนี้พยายามพูดพยายามคุยเจออะไรก็พยายามบอกคือแม่งเป็นตัวแบบเหมือนเป็น ตัวบรรยายในเรื่องอะอะไรแบบนั้นนะเออมันจะพูดตลอดเวลาแล้วก็พาไปว่าไอ้เด็กเราร่วมมือกันนะมันจะมีความแบบหนังหนังคู่จิ้นหนังทีมเวิร์กนิดนึงซึ่งก็ไอเด็กเนี่ยก็ไม่ได้อยากได้ประมาณ Predator จะต้องทำงานคนเดียวอะไรอย่างงี้อ่ะสองคนนี้มันก็จะไปด้วยกันนู่นนี่นั่นมันเลยทำให้ตลอดเวลาในการผจญภัยที่ถ้าไม่มีน้องแอลผมนึกภาพถ้าไม่มีน้องแอลแบกอยู่หลัง Predator ตัวนี้มันก็จะเป็นหนัง Predator ที่ดิบๆเลย ดิบๆเลยแบบมึงไปดู Predator กระโดดลงไปในดาวมนุษย์ยูบ้าบอบางอย่างแล้วพยายามเอาตัวรอดใช้อาวุธฟาดฟันทุกสิ่งทุกอย่างล้มลุกคลุกคลานเพื่อจะออกล่าให้ได้อะไรมาแล้วอะไรขวางทางก็ฆ่าสู้กันมันจะเป็นประมาณนั้นซึ่งมันแย่ไหมมันก็ไม่แย่นะแต่มันก็จะจืด มันก็จะเป็นแอคชั่นที่อาจจะมันแล้วก็โอเคจบไปเป็นอีกเรื่องของ Predator เหมือนอาหารที่ก็เผ็ดแต่มันไม่ครบรสนึกออกไหมการที่มีน้องแอลโผล่มาแม่งคือแบบ เออผมรู้สึกว่ามันครบรสว่ะแม่งเจ๋งว่าคนทำแม่งฉลาดว่ะเขาเข้าใจการแต้มสีที่สดลงบนภาพที่มันขาวดำแล้วแม่งลงตัวนึกออกไหมแล้ววันนี้อยู่กับไข่กรูมมิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเข้าใจดีนะครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการโกนขนการดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ผมเคยลองใช้วิธีการโกนด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรไกรหรือว่าใช้ใบมีดโกนนะครับมีปัญหาแบบที่ทุกคนกังวลเลยนั่นคือระคายเคืองบาดคันและการขึ้นใหม่ของขนนั้นมันขึ้นเป็นตอดังนั้นยืนยันอีกเสียงนะครับว่าไข่กรูมมิ่งนะครับไม่มีปัญหานั้นแน่นอนเขามาจากเทคโนโลยี Safe Tech ที่ทำให้ไม่เจ็บไม่บาดไม่คันแล้วก็ไม่ขึ้นเป็นตอด้วยนะครับและไข่กรูมมิ่งนะครับยังออกผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างน้องไข่ Cleanser มาให้ใช้อีกด้วยนะครับเป็นตัวล้างน้องชายที่ใช้ในจุดหลังจากที่เราโกนเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับมีค่า พี เอช ที่ถูกต้องมีกลิ่นหอมที่ให้เลือกถึงสองกลิ่นอีกด้วยนะครับวันนี้พี่ไข่กรูมมิ่งมาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆประจำเดือนสิบเอ็ดนี้เลยนะครับโดยตัวเครื่องไข่กรูมมิ่งนะครับลดราคาเหลือเพียงเครื่องละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับและน้องไข่ Cleanser เหลือเพียงขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับและอย่าลืมนะครับว่าจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อหลีกเลี่ยงของปลอมของลอกเลียนแบบนะครับต่อมาคือเรื่อง setup setup ก็คือฉากต่างๆเนี่ย ชื่นชมเลยนะเพราะว่าเหมือนที่ผมพูดไปซ้ำแล้วซ้ำอีกอะว่าไอ้ดาวบ้าเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่แม่งสุดโต่งใช่ไหม แต่เขาไม่ได้เป็นการที่แบบคิดเฉยๆแล้วก็โยนไอเดียนี้ลงไปอะมันมีการ craft ไอเดียที่ลงตัวผมยกตัวอย่างแล้วกันอาจจะไม่ได้เป็นการ spoil เช่น คุณนึกภาพถึงอันตรายในดาวคุณจะนึกถึงอะไรคุณก็นึกถึงสัตว์ประหลาดตัวประหลาดอ่ะต้นไม้กินคนเถาวัลย์อะไรนี่ basic ถูกปะมันคิดกันได้หรืออาจจะมีดอกไม้เป็นพิษถูกไหมอาหารเป็นพิษมีเอ่อเข็มพิษมีแมลงต่อยแล้วอาจจะตายเลยอะไรอย่างงี้นึกออกไหมมันมีแบบทุ่งหญ้าเว้ยเออมันจะมีทุ่งหญ้าทุ่งนึงสวยๆใช่ปะแล้วก็เป็นสีขาวๆหน่อยอ่าผมก็มองเฮ้ยมันมันทุ่งหญ้ามันสวยจังวะมันสวยจนมันไม่ควรจะมาอยู่ในดาวเหี้ยนี้ปรากฏว่าเข้าไปใกล้ไอ้ทุ่งหญ้าคุณนึกถึงภาพแบบคุณนึกถึงภาพต้นต้นต้นหญ้าสูงประมาณหัวแล้วก็ตบต้องแทรกแทรกตัวเข้าไปใบไม้อะไอ้ใบไม้ของต้นเหี้ยเนี่ยปรากฏว่าแม่งเป็นใบมีด เป็นทุ่งหญ้าใบมีด เป็นใบมีดแบบเข้าไปใกล้มันเป็นใบมีดเหมือนเป็นเศษแก้วอะไอ้เหี้ยมันคือมึงคิดได้มันดูแบบเป็นจินตนาการที่แม่งสุดมากแล้วก็เออแม่งอันตรายทุกจุดจริงๆสัตว์ประหลาดที่อยู่ในดาวนี้มันก็ไม่ใช่แค่แค่ออกมาโหดอะแต่มันมีมีมีสิ่งที่เขาเรียกว่าอ่าเหมือนเหมือนอย่างงี้เหมือนวิธีคิดเขาคือดาวเนี่ย สมมุติว่าจะมีต้นหญ้าที่มันเป็นมีดใช่ไหมเขาก็ออกแบบให้สัตว์ประหลาดแถวๆนั้นอ่ะมีผิวหนังที่กันคมได้อะไรแบบนี้ นึกออกป่ะหรือสมมุติว่าไปเจอน้ำที่เป็นกรดเขาก็ออกแบบให้ปลาในนั้นอ่ะแม่งไม่เป็นแม่งไม่โดนกรดได้อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่เราเชื่อได้ว่าสภาพแวดล้อมของดาวเนี้ยมันเติบโตมาพร้อมกันจริงๆเขาอยู่ด้วยกันได้แต่ไอเด็กหรือว่าคนอื่นที่เข้าไปบุกรุกอ่ะมันคือสิ่งแปลกปลอมมึงก็เลยอยู่ยาก แต่เขาอยู่กันได้ในความเลวร้ายที่เราเห็นน่ะระบบนิเวศมันคือสมจริงเชื่อถือได้ว่าแม่งเกิดขึ้นจริงๆสัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างที่เราเห็นมันเราเชื่อได้เลยว่าเออเขาอยู่กันมาได้แบบนี้จริงๆเพียงแต่ว่าเราเป็นบุคคลภายนอกที่มองเข้าไปไงเราก็รู้สึกว่าไอ้ดาวนี่แม่งโหดว่ะ ประมาณนี้ ซี จี ไอ และ คิว บู อันนี้ไม่น่าต้องพูดถึงก็ต้องเป็นสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบในเรื่องของ Predator อยู่แล้วการต่อสู้แม่งโคตรมัน Predator Badlands เราจะเห็นการออกคิวบูของ Dex เนี่ย ส่วนใหญ่คือใช้ดาบอ่ะดาบที่คุณเห็นในตัวอย่างอ่ะเป็นอาวุธหลักเลยนะมันจะไม่ค่อยมีอาวุธเยอะมากเพราะอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนแบบผมเล่าปูมหลังให้ฟังนิดนึงไอ้เด็กเนี่ยมันเป็นเหมือนลูกคนสุดท้องมั้งของตระกูลเคี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคนไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่ไม่ค่อยไว้ใจว่ามึงแบบมึงจะเป็น Predator ได้แล้วมันจะตัวเล็กมันจะตัวแบบเหมือนเล็กกว่าชาวบ้านเขามันก็ถูกว่าว่าเป็นไอ้ Predator แคละแกนอะไรแบบเนี้ยอ่ะมันก็จะไม่ได้อุปกรณ์อะไรไฮเทคกว่าคนอื่นนะบวกกับตอนที่มาดาวเนี่ยยานมันเหมือนมันตกมันก็จะไม่ไม่ได้คืออุปกรณ์อยู่ในยานน่ะแล้วมันตกกระสวยมามันก็เลยตัวเปล่ามีแต่ไอ้ไอ้ดาบนี่นะแล้วแม่งก็ใช้ดาบเก่งมาก คือไอ้ความอันตรายที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ แต่แม่งรอดนึกออกปะมันก็ต่อสู้วิ่งแบบเหี้ยใช้ปลากลัวหนีมาได้แล้วก็ใช้ไอ้ดาบของแม่งเนี่ยตลอดเวลาดังนั้นคิวบูน่าจะผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง จริงๆบางเรื่องคิวบูเยอะก็ไม่ดีมันก็จะดูน่าเบื่อดูแบบเฮียเลี่ยนเยอะเกินใช่ไหมเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าคิวบูเยอะแต่ก็สนุกกลมกล่อม มันเป็นคิวบูที่เราได้เห็นการออกลวดลายของฝั่ง Predator ชัดเจนปกติถ้าดูหนัง Predator เราจะเห็นคิวบูคือ Predator แม่งล่าแล้วก็ มนุษย์เนี่ยสู้ใช่ไหมก็หาทางต่อสู้ตอบโต้ ก็ดักทางกันไปกันมาอันนี้คือมันเป็นแบบเหมือนต่อสู้ระยะประชิดซะเยอะมันจะไม่ได้ยิงเลเซอร์หรือแบบใช้อาวุธระยะไกลขนาดนั้นแล้วก็แอคชั่นมันมันทำให้เราได้เห็น อะไรหลายๆอย่างของทางเผ่า Predator มากขึ้นว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้ได้นะเว้ยเขาทำแบบนั้นได้นะ อ่าแล้วฉากซีนคือเพลินนะเอางี้ผมใช้คำว่าเพลินแล้วกันซึ่งอย่างที่บอกว่าเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรนะเนื้อเรื่องมันก็คือแค่สองฝั่งนี้เข้ามาหาอะไรบางอย่างซึ่งสุดท้ายแม่งขัดผลประโยชน์กันนิดหน่อยแล้วก็มีการต่อสู้กันแล้วก็ต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมไปด้วยเนื้อเรื่องไม่ได้เดายากคืออันนี้ข้อดีก็ได้นะผมบอกเลยว่ามัน มันสามารถแบบผู้ชายไปดูก็ชอบยิ่งถ้าเป็นวัยแบบผมเนี่ยที่มีความอิน Predator อยู่แล้วคุณชอบอยู่แล้ว พาเมียไปดูพาแฟนไปดูได้จริงๆพาลูกไปดูก็ได้นะเพราะว่าลูกก็จะ enjoy กับฉากกับภาพความแอคชั่นมันไม่ได้โหดอ่ะเพราะมันเป็นการต่อสู้แบบไม่ได้มีมนุษย์ในเรื่องอ่ะในเรื่องนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์เลยเว้ยมันคือหุ่นยนต์ Predator แล้วก็สัตว์ประหลาดในดาว Badlands ไอ้เหี้ยก็คือไม่มีมนุษย์เลยเพราะนั้นไอ้การฆ่าการสู้กันมันก็เป็นแบบ เอเลี่ยนตาย หุ่นยนต์ระเบิดอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้โหดแบบเห็นแขนขาคนขาดเพราะฉะนั้นเด็กๆไปดูได้ผมว่ามันไปดูได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับสามารถไปดูได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ enjoy ได้แบบทุกเพศทุกวัยนะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะแม่งฉลาดมากตรงที่เขาไม่ใส่มนุษย์มาเลยเว้ยอืมสิ่งที่ยังไม่ชอบนะสิ่งที่ยังไม่ชอบถ้าผมจะต้องติแล้วกันนะจริงๆก็ไม่มีนะจริงเรื่องนี้ผมให้ แปดจุดห้า เลยนะอ่า หนึ่งจุดห้า ที่ต้องหักจริงๆก็คืออาจจะแบบ เนื้อเรื่องแล้วกันผมว่าเนื้อเรื่องมันเรียบไปก็มันเป็นเนื้อเรื่องดูง่ายๆซึ่งถ้าเนื้อเรื่องซับซ้อนกว่านี้ก็อาจจะทำให้ มันไม่ได้เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่ว่าก็จำเป็นจะต้องตัดนะเพราะตามพูดตามความเป็นจริง เนื้อเรื่องมันก็เดาได้ถ้าใครดูหนังมาแบบทุกทั่วไปอ่ะไม่ต้องดูแบบไม่ต้องเซียนหรอกตั้งแต่เริ่มมาอ่ะเหตุที่เด็กต้องมาดาวนี้เพราะอะไรแล้วมันจะต้องไปเจออะไรสุดท้ายอ่ะมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนั้นแล้วกลับไป พอมันเปิดตัวละครมาเรื่อยๆเขาค่อยๆค่อยๆแง้มมาคือผมก็รู้แหละอ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะต้องไปประมาณนี้เดี๋ยวต้องไปปะทะกันตรงนี้แล้วก็ต้องตลบกลับมาอย่างนี้อะไรเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์เป็นชุดเหตุการณ์ที่เราเห็นได้บ่อยๆในโลกภาพยนตร์ผมพูดอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ถือว่าอ่ะจำเป็นก็ต้องตัดคะแนนดังนั้นเรื่องนี้ แปดจุดห้า นะ ถ้าต้องให้คะแนนแต่จริงผมไม่ชอบให้คะแนนนะเอาเป็นว่าข้อเสียเนี่ยน้อยมาก อ่ะอีกข้อเสียหนึ่งแล้วกันแถมให้ก็คือ พี่เด็กเขาไม่พูดภาษาคนเลยทำให้ผมไปดูพากย์ไทยนะผมชอบดูพากย์ไทยมันก็ไม่ได้ยินเสียงพี่เด็กพี่เด็กเขาพูดไทยเขาจะพูดภาษาเยาจาภาษาบ้านเขาอะขนาดพูดกับหุ่นเนี่ยพูดกับน้องแอลเนี่ยก็พูดภาษานี้ทำให้น้องแอลแม่งต้องใช้วุ้นแปลภาษาเพื่อที่จะพูดกับยาวจา <laughs> แต่เราจะได้ยินเสียงน้องแอลเป็นภาษาไทยเป็นภาษาคนอ่ะเออแล้วเขาก็จะพากย์ภาษาไทยถ้าดูซาวด์แทร็กก็จะได้ยินภาษาอังกฤษปกติอะไรแบบเนี้ยแต่เด็กเขาจะพูดกลับมาเป็นภาษาบ้านเขาเว้ยผมก็แค่รู้สึกว่าเออมันน่าจะพูดภาษาภาษามนุษย์กันไปเลยเพื่อเราจะได้เข้าใจง่ายๆแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็จะมีความเขาอยากจะให้ character ของไอ้เผ่ายาวจามันมีตัวตนถ้า เขาดึงเรื่องนี้ออกไปผมว่าคนอาจจะลืมเรื่องแบบ ตัวตนที่ชัดเจนของเผ่านี้ไปมันจะเป็นแค่คำเรียกว่าเผ่านั้นเผ่านี้แต่ว่าสุดท้ายก็พูดภาษาคนกันปกติการที่เขายัง ชัดเจนในการที่ให้เด็กพูดภาษายาวจาผมเข้าใจได้นะว่ามันน่าจะหมายถึงว่าเราจะได้เชื่อมจริงๆว่าไอ้เผ่านี้มันมีอยู่นึกออกไหมก็ไอ้นี่ก็จะพูดแต่ภาษานี้ซึ่งมันก็จะมาเรียนรู้พูดภาษาคนทีหลังก็จากน้องแอลเนี่ยแหละที่พูดบอกแล้วสอนให้เด็กหัดพูดภาษามนุษย์อะไรแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่าอยากให้ทุกคนไปดูกันในวันศุกร์นี้เสาร์อาทิตย์ว่างสามารถพาครอบครัวไปดูกันได้พร้อมๆกันนะครับสำหรับ Predator Badlands นะจ๊ะก็สุดท้ายนี้ขอให้คนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยสนับสนุนง่ายๆในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปของ Talk Control นะครับสำหรับวันนี้ผมต้อง Talk Control ก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมารดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม